我总是轻描淡写告诉你我的愿望，也给你千言万语都说不尽的目光。这世界总有人在忙忙碌碌寻宝藏，却误了浮世骄阳，也错过人间万象。古城里长桥上，人如海，车成行。你笑得像光芒，蓦然把我照亮。风清扬，夏未央，林荫路单车响。原来所谓爱情是这模样。就承认一笑倾城，一见自难忘。说什么情深似海，我却不敢当。最浪漫不过与你并肩看夕阳，我心之所向。想和你游四方山情雨的风光，想和你铺纸笔写余生的篇章，笑与泪都分享，管情节多跌宕，我们不散场。
เวยกวางในที่สุดนายก็มาฉันรอนายอยู่ที่เมืองจิหลินที่เดิมรีบมานะ
<laughs>
เวยกวางในที่สุดนายก็มาฉันรอนายตั้งนานเนี่ย
มารอฉันทำไม
ก็ไม่ทำไมก็แค่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์นายเนี่ย
แล้วนี่อะไร
ของขวัญสำหรับนาย ลองดูสิ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ฉันได้ทำเพื่อนายบ้าง ซาบซึ้งจนน้ำตาแทบไหลใช่ไหมล่ะ
หืม
อีกด้านก็มีตัวอักษร นายจะเรียกมันว่ากระบี่เวยกวางหรือว่ากระบี่ควันสีก็ได้ หรือ จะเรียกมันว่ากระบี่ฮวนสีเวยกวาง ฉันต้องลำบากฝึกสร้างอาวุธเพื่อสร้างมันขึ้นมา แล้วฉันก็ดวงดีมากด้วยตีครั้งเดียวก็ได้กระบี่ชั้นเลิศนี่มาเนี่ยจะได้นาย
กระบี่ชั้นเลิศจริงๆฉันขอลองหน่อยได้ปะ
ได้สิฉันจะ พี เค กับนายสามครั้งทดสอบกระบี่ อ๋อ
อืม ใช่กระบี่ชั้นเลิศจริงด้วย ฉันชอบมาก
เวยกวางนายรู้หรือเปล่าแค่นายบอกว่าชอบต่อให้ฉันสร้างมันมาอย่างลำบากก็คุ้ม คุ้มค่ามาก
อีกที
ได้เลย
เฮ้ย ย่า หืม ยังไหวหรือเปล่า
อืม
ฮะ วันทีนซิตี้ ฉันก็มีของขวัญจะมอบให้เธอ
ฮะ
สิ่งที่ฉันมอบให้ก็คือกระบี่ตัดสัมพันธ์ เว้ยเว้ยเว้ย ละครที่เธอสร้างขึ้นน่ะฉันเฉากวางแกล้งโง่พอแล้ว
นี่ ตอนนี้ฉันพีเคกับพวกเสี่ยวยี่ รู้สึกราวกับถูกนายสิงร่างแสดงฝีมืออย่างดุเดือด ตอนนี้ย้อนกลับไปคิดดูรู้สึกดีจังเลย
ฟังดูเหมือนแสดงฝีมือไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของฝีมือฉัน
เยอะขนาดนั้น
หืม
แต่ว่ากลับบ้านไปคุยเรื่องนี้กับเออซี เธอจะโกรธหรือเปล่านะ ไม่หรอกไม่โกรธหรอก เออซีของฉันพูดง่ายจะตายไป เอ๊ะ อ๋ออันนี้จอดก่อนจอดก่อน ฉันตัดสินใจแล้วจะซื้อเค้กไปเอาใจซะหน่อยนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ว้าว โอ้ อุ๊ยแพงจังเลยอ่ะ อืม เออ ขอยืมหน่อย ได้ค่าฝึกงานแล้วค่อยเอาคืนให้ อุ๊ยทำไมให้เยอะจังอะ
ที่เหลือให้เธอใช้เอาใจฉัน
อืม
อืม
แม่ เออ เออ เอาก้อนเนี้ยค่ะ เค้กช็อกโกแลต แล้วก็ ถ้วยนี้ด้วยค่ะ ใส่กล่องให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ
อะ เอาใจนายไง
ฉันไม่ชอบกินขนมเค้ก
ฮะ นายนี่เอาใจยากจังเลย
อีกอย่างมันเล็กไป
นายว่าเล็กไปเหรอ แค่นี้ก็ไม่เข้าใจ นายให้ฉันมาพันหนึ่งซื้อเค้กก้อนใหญ่ก็ซื้อได้แค่ไม่กี่ครั้ง และถ้าซื้อก้อนเล็กๆ ก็จะซื้อได้อีกหลายครั้งเลย จะเอาแบบไหน
ฉันเอาทั้งสองแบบ
โลภมาก
ไปเถอะ
อืม ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
สิ่งที่ฉันมอบให้ก็คือกระบี่ตัดสัมพันธ์ เว้ยเว้ยเว้ย ละครฉากนี้ของเธอฉันเฉากวางเล่นมาพอแล้ว
เค้กโปรดของเธอเลยนะ โอ้อุ๊ย
ออกไป
ฮะ เออเออสิ
ฉันบอกให้ออกไปไง
เออเออ หึ อ๋อ อีหราน ทำไมดูเธอเซ็งๆอ่ะมีเรื่องในใจเหรอ มีเรื่องอะไรอ่ะเล่าฉันฟังได้มั้ย
อืม ฉันจะมีเรื่องในใจอะไรได้ล่ะ ก็แค่กำลังคิดว่า ชีวิตของฉันอาจจะถึงเวลาที่ต้องหาเป้าหมายใหม่
เธอหมายถึงความรักหรือว่าเรื่องงานเหรอ
เธอกินเสร็จหรือยังเนี่ย
อืมใกล้เสร็จแล้วล่ะพาสต้านี่อร่อยมากเลยฉันจะกินให้หมดเกลี้ยงเลยเนาะ
จะเช็คบิลแล้วนะ เช็คบิลด้วย เช็คบิลด้วยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ มีบัตรสมาชิกไหมคะ มีส่วนลดค่ะ
อืมอืมชั่วโมง
ไม่ต้องหรอกจ่ายเงินไปเลย
อืม อืมเดี๋ยวถมแต้มให้หน่อยด้วย
อืม
ฉันถ่ายรูปติดบัตรเก็บไว้ในอัลบั้มรูปอะ
อืม เอาเป็นไรอ่ะ เอาอืม
เออแค่แจ้งหมายเลขสมาชิกบนบัตรก็สะสมแต้มได้แล้วค่ะ
อืม
อีหลานเธอฟังฉันอธิบายก่อนสิ
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะเสียแรงที่ฉันคบเธอเป็นเพื่อนมีอะไรก็เล่าให้เธอฟังแต่เธอกลับมีเรื่องใหญ่ขนาดนี้ปิดบังฉันได้
ไม่ใช่แบบนั้นสัหน่อยตอนนั้นน่ะฉันอยากจะบอกเธอแต่ฉันกลัวเธอจะไม่พอใจแล้วเธอก็ไม่ได้กลับไปอยู่หอฉันไม่มีโอกาสบอกเธอนี่
แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นทำไมไม่บอก
ก็ ก็หลังจากนั้น ก็เธอยอมแพ้เองนี่นะฉันก็เลยไม่กล้าเอ่ยถึงอีก
เรื่องสำคัญขนาดนี้จะไม่เอ่ยถึงได้ยังไง ผู้ชายดีๆอย่างเซียวไนกลับถูกผู้หญิงเหยียบเรือสองแคมแบบเป้ยเวยๆหลอกเธอพูดสิไม่บอกฉันได้ยังไง
ก็ เดิมทีฉันคิดจะโพสต์คลิปนี้ลงเว็บเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของเป้ยเวยเวยแต่ว่า ฉันโพสต์คลิปนั้นลงเว็บตอนนี้เลยดีมากถึงแม้จะปิดเทอมแต่คนที่ติดตามเซียวไน่มีมากมายและโพสต์คลิปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะเปิดโปงโฉมหน้าแท้จริงของเป้ยเวยเวย
ไม่ได้ ขืนทำแบบนั้นเซียวไนก็จะพลอยขายหน้าไปด้วย ฉันไม่อยากให้เขาต้องเสียใจอ่ะ
เอ้า แล้วเธอจะให้เขาถูกปิดหูปิดตาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่สิ อืม อืมเธอส่งคลิปได้ไหมฉันจะจับไปให้เซียวไนดูเอง
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันส่งให้เธอนะ
คิดไม่ถึงเลยว่าเป้ยเวยๆจะเป็นคนแบบนี้น่ะฉันไม่ยอมให้หล่อนได้สมหวังแน่และอีกอย่างผู้หญิงประเภทหล่อนไม่เหมาะกับเซียวไนสักนิดแล้วก็ไม่คู่ควรที่ฉันจะยอมแพ้ด้วย
นี่อีหลาน
หื
แล้วเธอจะไปหาเขาเมื่อไหร่เหรอ
ฉันรอไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว
ฮัลโหล
ฮัลโหลใช่เซียวน้อยหรือเปล่า
ใช่ คุณคือ
เออรุ่นพี่สวัสดีค่ะฉันเมืองอิหร่าน
หวัดดี มีธุระอะไร
อืมฉันมีเรื่องอยากคุยด้วยน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป้ยเวยเวย ฉันคิดว่าสมควรจะบอกให้คุณรู้ เราไปเจอกันที่ร้านกาแฟดีไหมคะ
ฉันไม่สนใจ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮะ
เสี่ยวนาย
ลุงลี
พ่อกับแม่กลับมาหรือยังอ่ะ
อย่างเลยครับ งานคราวนี้ท่านจะยากพอตัวอาจจะอยู่ต่ออีกเดือนสองเดือน
อ๋ออ๋อเอ๊ะตอนนี้เธอยังพักอยู่หอเพื่อนเหรอ
ครับแต่ไม่ไกลมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ลุงลีผมขอตัวกลับก่อน
อ๋อ โอเคโชคดีนะ เอ๊ะ
รุ่นพี่เซียวน้อย รุ่นพี่คะ เออ ฉัน
世界知道。遇见你，我才知道你对我多重要。没有人能感觉到你最甜美的笑。我再不用把别人寻找，因为我已经找到。我们的缘分刚好，不许别人打扰。搭配爱情的美妙，只有我们知道。紧紧围绕你每分每秒，你对我多么重要，你对我多么重要。